ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบก็ฝึกแล้ว ฝึกปั้นไปกลางนาไปหาดูน้ำไปดูนากับแม่ไง ก็ปั้นงัวปั้นควายอะไรเงี้ยเราก็เล่นเล่นตั้งแล้ววางบนหัวคะนาแล้วก็ เอาควายไปดูดูควายว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ทำเขาควายเขางัวให้มันเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ป้าก็ เหมือนใจเรารักไง ก็รักก็ทำไปเรื่อยอย่างปั้นถ้วยน้อยๆมั่งอะไรมั่งเงี้ยแต่ พูดถึงว่าแม่พ่อแม่ชอบไหมเขาก็ไม่ได้ปั้นเนาะแต่พอดีมาแต่งงานกับลุง แต่งงานกับลุงสุเทพก็เขาก็ทำก่อนแล้วไง ก็ตอนนั้นก็เผาจากแกบก็มาเป็นฟืน ฟืนแล้วก็ทีหลังก็มาค้นคว้าทำเป็นแก๊สอีกทีหนึ่ง ถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้เดี๋ยวมันจะหมดหายไปมาฝึกทำว่าไอ้ไหนแตกไอ้ไหนหัก เราก็มาต่อให้มันเป็นสมบูรณ์ ก่อนจะมาทำได้ก็ลองผิดลองถูกหินดินขี้เถ้านี่แหละเราก็มาทำศึกษาเองตอนนั้นเราไม่มีเครื่องมืออะไรทุกอย่างเราก็ใส่โม่ โม่หรือโคกหินแล้วก็ตำให้ละเอียดเนี่ย แล้วก็มาใส่กระป๋องแล้วก็คนคนแล้วก็ลองไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆไง น้ำเคลือบหรือดินก็ช่างต้องค้นคว้าด้วยตัวเองเป็นสิบปีก่อนจะประสบความสำเร็จถึงจะทำได้ถึงขนาดที่ทุกวันนี้นะเพราะเราเผาจนหินละลาย พอหินละลายปุ๊บมันจะออกมาเป็นแบบออกขาวๆก็คือพวกไม้โพไม้มะขาม จะแดงๆก็เป็นพวกไม้มะม่วงไม้ก่อไม้กองสีเขียวอะพวกไม้ทุกชนิดอะค้นคว้าได้หมด ลวดลายก็ดั้งเดิมหมด จะเป็นลายของเก่าที่เราเก็บไว้จะมีปลาก็คือเอกลักษณ์ของสุโขทัยในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแล้วก็จะมีลายรวงข้าวดอกพิกุลดอกทานตะวันดอกโบตัน ดอกเบญจมาศ ของเก่าแล้วมาต่อยอดของใหม่คือทำสีสันให้ได้ทุกสีไงอย่างลูกค้าชอบสีอะไรเราก็ขอเวลาสองเดือนเราต้องค้นคว้าทดลองก่อนประมาณห้าเตาหรือสี่เตาห้าเตาไม่ได้ก็หกเจ็ดเตาเงี้ยเราต้องลองน้ำเคลือบก่อนว่าสีนี้คือโอเคไหมอะไรเงี้ย มันไม่มีการสิ้นสุดอะเราต้องค้นคว้าไปเรื่อยๆจะเราชีวิตจะหาไม่ โคมไฟที่ทำบริจาคพิพิธภัณฑ์ลวดลายสวดทรงแบบโบราณทั้งหมดจุดเด่นของโคมไฟก็คือลวดลายแล้วก็คือ พวกน้ำเคลือบเหมือนของเก่ามากลวดลายก็แบบโบราณแล้วก็เป็นชิ้นเดียวในโลกที่เราทำออกมาเพราะเราใช้แป้นปั้นเพราะมันเป็นแฮนด์เมดทั้งหมดไง ปัจจุบันนี้เราก็จะปั้นพวกไหพวกอ่างล้างมือถ้วยจานชามภาชนะที่ใส่อาหารกินได้เข้าไมโครเวฟได้แล้วก็มีสิงสารสัตว์พระคเนศอะไรเงี้ยเราทำทั้งหมดไงพญานาคทำพวกเทพให้เขากราบไหว้บูชาด้วยท้าวสุวรรณ หินดินขี้เถ้าแล้วก็ลวดลายสวดทรงน้ำเคลือบลุงทำเองสีก็ทำเองเงี้ย SUTHEP SANGKHALOK อะนะเราก็ค้นคว้ากันเองเพราะมันไม่มีการสิ้นสุดไงจะรู้เลยใครเห็นก็โอ้ของสุเทพถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้มันก็หมดหายไปสูญไปแล้ว ตอนนี้มีนักเรียนมีอะไรป้าก็สอนเขาปั้นสอนเขาเขียนป้าก็ทำด้วยใจรักอะเนาะ ก็สวดมนต์ทุกวันไงป้าร้อยแปดมั่งทำประจักษ์มั่งแล้ววันพระป้าก็ไปทำบุญที่วัดรับศีลอุโบสถ ทุกวันพระไง
ผมจะยึดมั่นทำได้ ต้องทำ ต้องเอาให้ได้ ไหนไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้ เราอยู่ที่ ใจเรานี่แหละ